สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับข้อมูลของเกม Overwatch 2 ที่เรียกได้ว่าเปิดเผยข้อมูลอะไรหลายอย่างมาให้เราได้รู้ได้เห็นกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับว่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับคิริโกะแล้วก็ในส่วนของซีซั่น1นะครับใน Overwatch ภาค 2 นะครับโอเค ซึ่งก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Sub แชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม และอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะย้ำทุกๆคนที่ดูช่องผมหรือว่าดูในส่วนของเกม Overwatch นะ Overwatch ภาค 2 นะครับ จะเปิดให้เล่นฟรี ทุกคนสามารถเล่นได้หมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเกมภาค 1 แล้วหรือว่าไม่มีเกมคุณสามารถเล่นได้ทุกคนครับ เล่นฟรีหมด ไม่ว่าจะมีเกมไม่มีเกมไม่ต้องสนใจนะครับ คุณเล่นได้แน่นอนนะครับ ทุกคนนะในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ เวลาประเทศไทยนะครับผมปี 2022 นี้นะครับ ใครที่พร้อมก็เรียกว่าเตรียมตัวรอกันได้เลยนะครับ โดยในส่วนของคนที่ซื้อเกมไปแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของ skin หรือว่าอะไรต่างๆที่มาจากตัวภาคแรกมานะอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คือเรามี skin อะไรมาหมดนะครับ ไม่ต้องห่วง คือไม่ต้องไปเริ่มใหม่แบบว่าไม่มี skin เลยอะไรอย่างนี้นะ และสิ่งต่อไปที่เปิดเผยมาครับในส่วนตัวละครตัวใหม่ครับคิริโกะนะ จริงๆคิริโกะเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นในส่วนของ trailer Overwatch 2 ช่วงแรกๆอ่ะเราจะเห็น skill ของนางที่เป็นจิ้งจอกวิ่งผ่านใน map มาแล้วนะครับเราน่าจะเห็นกันตอนแรกซึ่งผมเห็นผมก็คิดว่า skill ใครวะก็ไม่ได้คิดอะไร ซึ่งตอนนี้ก็เปิดเผยมาแล้วครับตัวละครตัวใหม่ครับคิริโกะนะครับเป็น support ครับโดยเป็น support นะครับที่ใช้ในส่วนของอาวุธหลักเป็นคุไนนะครับหรือว่าเป็นเหมือน อาวุธอะผมก็เรียกไม่ถูกกันเป็นคุไนอะอาวุธแบบ เป็นเหมือนมีดเล็กๆอะก็น่าจะเห็นภาพแหละฮะ ปาใส่ศัตรูได้นะครับเป็น damage นะฮะในส่วนของ passive ครับก็เรียกได้ว่าเห็นชัดเจนเลยสามารถปีนได้แบบเกนจิและฮันโซครับก็คือเป็น wall climb นั่นเองสามารถปีนกำแพงได้อะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็น support ที่ค่อนข้างคล่องตัวนะในส่วนของ skill heal ครับก็จะเป็นการปายันนะครับที่จะเป็นการ heal ให้เพื่อนร่วมทีมโดยมันจะค่อยๆลอยไปหาเพื่อนร่วมทีมนะครับ และหนึ่ง skill ที่น่าสนใจครับ Protection Suzu นะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของอมตะคล้ายๆบัพติสนะครับเป็นการปาอมตะชั่วคราวนะครับไฟ feeling แบบบัพติสเลยแต่ว่าจะเป็นการปาไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของเพื่อนเราก็จะกลายเป็น เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นวิญญาณอะไรประมาณนั้นอ่ะ <laughs> คือแบบเรียกผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะเป็นแบบเหมือนแบบล่องหนหรือว่างั้นก็ได้นะเพื่อสังเกตว่าจะเห็นในส่วนของ ultimate Junkrat มาเนี่ย Riptide เนี่ยคือไม่มีใครเป็นอะไรเลยปกตินี่โดนเต็มๆไงก็ตายนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะและหนึ่ง skill ที่ผมว่าเจ๋งนะคือ skill สามารถ warp ได้นะครับ warp ไปหาเพื่อนร่วมทีมได้แม้ว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะอยู่หลังกำแพงอะไรแบบนี้นะซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะว่าระยะมันขนาดไหนแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างดีนะครับคือเล่นกับทีมนี่ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างทีมเวิร์กพอสมควรนะถ้าทีมเล่นดีๆเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง support ที่ค่อนข้างดีมากๆนะฮะ และการ ultimate ครับที่เราเห็นท้ายคลิปของนางเลยก็จะเป็นในส่วนของการปล่อยจิ้งจอกนะ summon จิ้งจอกแล้วก็วิ่งตรงไปตามเส้นทางนะครับเมื่อเพื่อนร่วมทีมเดินตามเนี่ยจิ้งจอกก็จะ boost ในส่วนของ Attack Speed Speed แล้วก็เร่ง cooldown skill นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น support ที่ค่อนข้างครบเครื่องพอสมควรและคล่องตัวด้วย ซึ่งแต่ละ skill เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่นะ เดี๋ยวไว้มารอดูกันอีกทีนึง ซึ่งนี่ก็คือ skill ทั้งหมดคร่าวๆของตัวละครตัวใหม่ครับคิริโกะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง support ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill การตายเนี่ย อันนี้น่าสนใจมาก heal ได้นะน่าจะมี damage ด้วยเพราะว่ายิงในส่วนของคูไนได้ แล้วก็มีส่วนของ skill ในการ warp ทะลุกำแพงหาเพื่อน อันนี้เจ๋ง ผมว่าอันนี้เป็น skill ที่เจ๋งมาก และอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือ passive ครับ ที่สามารถปีนกำแพงได้ ก็เรียกได้ว่าเป็น support ที่ จะฆ่าทีก็คงลำบากพอสมควรนะสำหรับ คิริโกะ ส่วน heal นี้ผมก็ไม่รู้นะว่า heal ไวหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับ ไม่แน่ว่าเข้าเกมมาอาจจะโดน buff nerf อะไรอย่างนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะสำหรับโอเวอร์ภาค2นะสำหรับตัวละครใหม่คิริโกะครับและนั่นคือ skill คร่าวๆนะครับของตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนะครับคิริโกะที่จะเปิดตัวกันในซีซั่น1นะครับในส่วนของ Overwatch ภาค 2 ซึ่งในส่วนของ Overwatch ภาค 2 ตอนนี้ซีซั่น1ก็ได้เปิด trailer ของเกมมาแล้วนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาพูดให้ฟังกันบ้างครับ อย่างแรกเลยครับผมฮีโร่3ตัวละคร3ฮีโร่ใหม่จากเกม Overwatch นะครับซึ่งเราน่าจะได้เห็นไปแล้วในส่วนของ Sojourn แล้วก็ Junker Queen นะครับซึ่งตอนนี้จะปลดล็อกให้เล่นฟรีทันทีในซีซั่น1นะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะตอนนี้ในส่วนของ Overwatch เนี่ยจะเป็น Battle Pass แล้วนะครับถ้าคุณอยากได้ในส่วนของตัวละครเนี่ยตัวละครใหม่หรือตัวละครอะไรต่างๆในอนาคตนะก็ต้องปลดกันไปนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆปลดอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเทียบให้ฟังก็คล้ายๆเหมือน Rainbow Six Siege แหละที่ผมเคยเล่นน่ะแต่ Rainbow Six Siege มันก็จะเป็นแบบอีก 7 วันถึงจะซื้อได้แต่อันนี้น่าจะเหมือนเก็บเลเวลไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดตัวละครใหม่อะไรแบบนี้ซึ่งน่าจะปลดฟรีนะครับใครที่อาจจะไม่ได้เป็นสายเติม Battle Pass เนี่ยก็เล่นฟรีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปลดในส่วนตัวละครใหม่ ซึ่งผมก็ไม่ได้ลืมบอกนะว่าในส่วนของซีซั่น1 Overwatch ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของBattle Pass แล้วเนาะก็ด้วยความที่เกมเป็นเกมฟรีนะดังนั้นการขาย Battle Pass การขายในส่วนของ skin เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มาพร้อมกับเกมฟรีอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะเกมเปิดฟรียังไง Battle Pass ต้องมาอยู่แล้วนะครับผม และส่วน Battle Pass เขาก็มี skin ต่างๆครับนู่นนี่นั่นสีสันสวยงามหรือว่าจะเป็นในส่วนของที่ห้อยปืนนะครับก็เรียกได้ว่าทั้งสายฟรีทั้งสายเติมนะครับก็สามารถ ชื่นชมความเทพซ่าของ skin ได้เลยและสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับเติม Battle Pass ซะหน่อยนะครับคุณก็ได้ในส่วนของ skin ต่างๆครับหรือว่าตัวละครใหม่ที่ปลดล็อกได้เลยถ้าเกิดคุณเติมพรีเมียมนะครับแล้วก็ Legendary Skin ต่างๆที่เรียกว่าสวยงามมากๆนะครับผมรวมไปถึง skin อีกหนึ่ง skin ที่โคตรเท่โคตรเจ๋งครับผมสำหรับ skin ของเกนจิครับ Cyber Demon เกนจินะครับเป็นอีกหนึ่ง skin ที่สามารถเรียกว่ามีความสามารถพิเศษมากๆนะครับที่สามารถเปลี่ยนในส่วนของสี skin ได้นะครับ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งดีแปลกใหม่พอสมควรครับสำหรับเกม Overwatch นะเปลี่ยนสี skin เปลี่ยนในส่วนของหน้ากากอะไรเงี้ยสีหน้ากากเป็นเหมือนแบบหน้ากากอะเนาะคือมันผมว่ามันค่อนข้างเท่เลย skin นี้ผมเชื่อว่า คนที่เล่น Overwatch น่าจะเติมมาเกือบทุกคนแหละครับ เพราะ skin มันเท่มากนะครับ โดยเฉพาะเกนจิผมเชื่อว่าเป็นตัวละครที่ขายดีอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะ ขนาดตอน Ultimate นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีในส่วนของเป็นเหมือนเอฟเฟกต์พิเศษสำหรับ skin นี้ด้วยนะครับ <laughs> ก็เรียกได้ว่า โอ้โหล่อตาล่อใจสุดๆ แล้วก็จะมีในส่วนของอีเวนต์ฟรีนะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่25 ตุลานะครับ ก็จะเป็น Junkenstein Revenge นะครับผมโดย เห็นภาพแล้วเท่าที่ผมเห็นก็เรียกว่าตัวร้ายในภาคนี้ก็ไม่น่าจะใช่จังแรดแล้วอาจจะเป็นในส่วนของซอมบรานะครับในส่วนของ skin ที่เป็นอะไรเจ้าสาวเนาะมาแก้แค้นกันก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ เป็นยิงอะไรนะ ยิงไอตัวพวกนั้นเหมือนเดิมหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงแต่ skin D.Va ป่ะที่ผมเห็นหรือเมอร์ซี่ไม่รู้อะสวยมาก <laughs> แล้วก็จะมีในส่วนของskin เป็นในส่วนของ weekly นะ เป็นเหมือน skin แบบตาม week อะไรแบบนี้ที่แบบเหมือนที่เราเคยเห็นกันใน Overwatch นะครับ ที่เราจะเห็นในส่วนแบบการเล่นชนะเท่าไหร่เท่าไหร่ใน week เนี่ยก็จะปลด skin ใหม่อะไรแบบนี้ ก็เรียกว่า skin ค่อนข้างสวยมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยใช้เวลาเล่นเกมได้มากขึ้นแน่นอนนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ map ต่างๆ แล้วก็มีแผนที่ใหม่ด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้กันว่าเป็น 5v5 แล้วเนาะสำหรับเกม Overwatch นะ แล้วก็จะมีในส่วนของชุดไอเทมนะครับรายสัปดาห์นะเรียกว่าเนี่ยที่ผมขึ้นอยู่เนี่ยคือโคตรสวยมากไอ skin รูปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง skin ที่โอ้โหน่าเปย์สุดๆ <laughs> ก็เรียกได้ว่าน่าจะมี skin มาขายเป็นเหมือนแต่ละอาทิตย์อะไรแบบนี้นะเป็น skin ที่ต้องเติมซื้อนะครับผมก็ต้องมารอดูกันทีว่าเราจะหมดตังค์แบบเกมนี้เท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆครับสำหรับเกม Overwatch 2สำหรับข้อมูลต่างๆที่เปิดเผยมานะครับผมก็เรียกได้ว่ามายั่วให้หลายๆคนเนี่ยโอ้โหเตรียมตัวเตรียมตังกำตังกำตังกันไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับภาค 2 นะ ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่รอในส่วนของ Overwatch ภาค 2 เนี่ยก็มีหลายคนเช่นผมก็ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ซื้อเกมอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อในส่วนของ Watch Point Pack ไปแล้วด้วยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ skin เนี่ย skin นี้เลยขึ้นมา ก็คือใครที่ซื้อ Watch Point Pack ไปแล้วก็คือสามารถได้ skin นี้ด้วย ก็เป็น skin ที่สวยมากครับ ในส่วนของ skin ของ Cassidy แล้วก็ในส่วนของ Soldier 76 นะ ก็เรียกได้ว่าสวยโคตรๆนะครับ แล้วก็ปลดล็อกในส่วนของเงินเอาไปซื้อ Battle Pass ได้ถึง 2,000 Overwatch Coin นะครับ แล้วก็มี skin ต่างๆ อะไรต่างๆ นะครับ ก็ใครที่อยากจะซื้อก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะลุย Overwatch 2 กันยาวๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแพ็คที่ไม่ควรพลาดนะครับ ผมไม่ขายของเฉยเลยนะครับ <laughs> เราซื้อแล้วไง เราซื้อแล้วเราป้ายยานะครับ นี่ก็คือคร่าวๆทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Overwatch 2 ที่มีอัปเดตกันมา ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ ระบบ Battle Pass สกง skin อะไรต่างๆ ที่น่าสนใจนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดมีข้อมูลใดผิดพลาดยังไง ผมพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันอีกทีตอนเกม Overwatch 2 เปิดเลยนะครับอาจจะมีมาเล่นบ้างแหละภาคหนึ่งเดี๋ยวไว้รอดูกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาจบคลิปครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเดี๋ยวขึ้นคลิปน่าสนใจไว้ตามนี้เลย สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ